อยู่ฮะ วัดแล้ว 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 กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนที่อยู่บ้านเฮาแล้วก็ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะ น้ำแห้งครับ ก่อนหน้านั้นมาก็น้ำมันเยอะกว่านี้นะ มันท่วมคันนู่นข้างหน้านู่น มันจะท่วมเลย ก็เว้นระยะมาสักพักหนึ่งก็ลองมาเช็คดู เมื่อกี้มีตามมาตัวเนาะ ตัวถ้าจะบ่ใหญ่เท่าใด มันวิ่งตามอ่ะ มันบ่ได้กัดนะ เยอะเหมือนข้างล่างอะ มีแต่ไซส์แว้นๆ บ่อนี้ก็เก็บไปหลายตัวแล้วเหมือนกัน เมื่อกี้มันตามมาตัวหนึ่ง มันกัดแล้วแหละ แต่มันบ่โดนนะ เป็นไซส์แว้น ไซส์วัยรุ่น นี่เห็นไหม เห็นดินใต้น้ำเลย ก็วันนี้เอาแบ็คปิ้นดิเลกมา เมื่อกี้ก่อนหน้าที่จะมานี่ก็ไปหมายที่คิดว่าจะได้ตัว แต่ก็บ่ได้นะ บ่กัด มันบ่กัด ก็เลยมาหมายนี้ หมายเก่า หมายเดิม เดี๋ยวเอาผิวน้ำลงไปก่อน ถ้ามันบ่กัด เดี๋ยวจะเอากระดี่ลงไป จะเอากระดี่ลงไปงม ป๋ามีแล้วครับ แต่ว่ามันบ่กัดเนาะ มันเขี้ยวอ่ะ หมายนี้นะ คนก็มาแบบ เห็นร่องรอยคนมาแบบมาตกอยู่เหมือนกัน เขี้ยวสุดๆ อ่ะ น้ำก็บ่ลึกเท่าใดนะ มันจะมีหัวมุมนู้นน่ะลึกหน่อย คลิปนี้อาจจะได้ป๋าหรือไม่ได้ป๋าก็ น้าเดชก็ขออนุญาตเอาลงแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ลงคลิปเมิน YouTube มันจะปิดกั้นการมองเห็นนั่น ถ้าบ่ได้ลงทุบ เอ้ย บ่ได้ลงแบบทิ้งระยะไว้เมินๆ นะ รอกนี่ก็ใช้ของไดว่านะ คาดูล่า 70 ถ้าประกาศเดียวจะ เอากระดีลงเนาะ มุมนี่น่าลุ้นสุดละ ตีไกลตีข้อง ลื่นปืดลื่นปืด เรียบร้อย ปล่อยนะ อยู่อ่ะ เอ๊ะอยู่อ่ะ วัดแล้ว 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 โอ้โห เกือบรุดครับเกือบรุด นี่ เกือบหลุดครับ เห็นไหม มุมเนี้ยน่าลุ้นสุดๆน่าลุ้นสุดๆ เห็นไหมเหมือนที่ณเดชน์บอกเลยนะ มุมนี้น่าลุ้นนะ เก็บครับเก็บ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับผม น่าลุ้นสุดๆนะครับ หมานหมานครับหมานแล้วณเดชน์หมานแล้ววันนี้นะ ไปลุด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  ลุดครับลุดลุดครับลุด ไปมานี่ไปใหม่ที่คิดว่าจะได้แต่กลับมาได้เนาะ มาได้ใหม่ มาได้ใหม่เขี้ยวใหม่นี้นะ ถือว่ายังหมานอยู่ครับผม เก็บครับเก็บ เก็บทุกดอกครับผม ได้แล้วครับผม หลังจากที่บ่มีแบบช็อตให้เห็นมาแบบสักระยะหนึ่งเนาะ มาแล้วครับ น้ำมันเริ่มแห้งนะ เกือบหลุด เนี่ย เม่นยางแคระเนาะ เม่นยางแคระหรือว่าหนูยางแคระ หน้าตามันคล้ายๆ หนูเหมือนกันนะ หมานครับ หมานวันนี้นะ ณเดชน์มีคลิปลงแล้วเนาะ ตีไปฝั่งนู้นเนาะ ตีไปฝั่งนู้นแล้วก็ลากขึ้นมา ส่งสายแป๊บหนึ่ง กวนบ่กลืนนะ เพราะว่ามันไซส์มันเล็กนะแถวนี้นะ ณเดชน์ส่งสายแป๊บหนึ่ง เช็คสายแล้วก็วัดเลยเนาะ อ่ะ ลุ้นกันใบใหม่ครับผม อยู่ฝั่งนู้นเนาะ น้ำมันแห้งครับ ก่อนหน้านั้นมันกินแบบ กัดโคตรยากอะแถวนี้นะ น้ำมันแห้งแล้วก็อาจจะหาตัวง่ายกว่า ตีไปฝั่งนู้นเนาะ ตี เปอร์เซ็นต์ได้ตัวสูงครับผม ถ้าตีลงแปะฝั่งแล้วก็ค่อยๆ ลากลงนะ เนี่ย เห็นในกล้องอาจจะบ่หันเนาะ แต่ว่าตรงเนี้ยมีลูกคอก ลูกคอกปลาช่อนอยู่เนาะ เยอะมากเนาะ เนี่ย เยอะมากเนาะ น่าจะสองคอกสามคอกรวมกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยเยอะมากเลยเนาะ ปีหน้าเนี่ยจะเยอะมากเนาะ บนบ่อนี่เนาะ ถ้ามันไม่ตายก่อนนะ เนี่ยเห็นไหม ในกล้องอาจจะบ่หันเนาะ แต่แม่มันจะตัวไม่ใหญ่ โอเค ณเดชน์จะว่าจะกลับแล้วเนาะ ก็วันนี้ก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ ก็จริงๆ แล้วหมายเนี่ยจะเป็นหมายที่บ่ได้ตั้งใจที่จะมาหรอกนะ หมายแรกที่ตั้งใจไปก็เป็นหมายที่อยู่ใน หมายในโรงงานนะ ไปตีเนาะ คิดว่าจะได้ตัว เพราะว่าคนนอกนะบ่สามารถที่จะเข้า คือไปเข้าไปตีในโรงงานบ่ได้นะ ก็ณเดชน์ว่าจะกะว่าจะไปเก็บแต้มหน่อยเมื่อกี้นะ บ่กัดเฉยเนาะ วันนี้ได้ตัวหนึ่งเนาะ เม่นยางแคระตัวนี้ สีแดงนะ ตัวนี้นะ น่าจะหันอยู่ ก็บ่ได้จากหมายนั้นก็เลยมุฟมาหมายนี่ ไปตีตรงไอ้หัวบ่อนู่นเนาะ กัดเฉยนะ ตอนแรกก็ว่าจะบ่กัด กะว่า จะแห้วไปละก้าวนี่นะ ก็ยังได้ตัวอยู่เนาะ ก็ยังหมานอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้น้ำมันแห้งก็เป็นไปได้ น้ำมันแห้ง เดี๋ยวตอนนี้มันกุมภาแล้วเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้ตั๋วถ้าเกิดมาบ่อยๆนะ ถ้าเกิดมาแบบมาดูนะ ลูกคอกเยอะมากครับ นี่ เต็มเลย มันจะมาออกันอยู่นี่เนาะ แล้วก็มีอยู่ตรงหัวบ่อนู้นนี่มีสองคอก เสี่ยงแล้วตอนนี้นะ ก็เลยว่าจะกลับละ ก็วันนี้ได้ตัวเดียวนะ ก็พอ แกงใส่หน่อไม้ส้มได้เนาะตัวนี้นะ ใส่หน่อไม้ส้มเยอะๆหน่อยนะ นี่ พอได้อยู่น่าจะมีสัก2 ขีดน่าจะได้2-3 ขีดแหละ นะ หนึ่งตัวไม่พลาดเนาะ ยังหมานอยู่นะครับ เห็นไหม หลังจากที่ กินแห้วมานาน <laughs> ไปหมายเอ็กซเรย์ ไปหมายเอ็กซเรย์นี่พลาดตลอดเลยเนาะ หมายเอ็กซเรย์นี่เป็นหมายหมานของน้าเดชเลยนะ เป็นหมายหมานแบบสุดๆอะ เอ็กซเรย์นะ หมายนี้ก็หมานอยู่ครับ แต่มันมีอยู่สองบ่อเนาะบ่อ แม่ลูกคอกเป็นตัวแบบค่อยใหญ่นะปลาข้างบนนี่จะเป็นปลาแก๊สนะปลาแก๊ส ปลาที่แบบไซส์บ่ค่อยใหญ่นะครับผม แต่มันก็แพร่ขยายพันธุ์เนาะ ก็ปีหน้านี่อาจจะเยอะเนาะ บ่อนู้นนะบ่อข้างล่างนู้นก็มีตัวอยู่แต่ว่ามันฮ้อนละบ่ไหวละ วันนี้เอา แบ็คปินิเลกมา62นะ เป็นเวทที่ action ดีมากนะครับผม เคาะหนอนยางตีก็ดี เหยื่อยางเหยื่อผิวน้ำได้หมดเลยนะ นี่นะ บยวบนะดีมากเลยนะครับ กะลอกกะ ได้ว่า ทาตูล่านะ70นะครับผม สุดยอดนะครับผมก็วันนี้ได้ตัวเดียวนะครับผมขออนุญาตเอาลงนะอาจจะยาวหน่อยหนึ่งนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปก็ หลายวันเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ป่านะครับแต่ว่าก็ไปถ่ายตลอดแหละ นั่นเองก็เลยบ่ได้เอาลงนะเพราะว่ามัน เอาลงแล้วมันบ่มีป่าบ่ได้ป่าบ่ได้ผลงานเนี่ย บางคนก็อาจจะเบื่อนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณมากผมที่เข้ามารับชมนะเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ว่าจะทำอย่างต่อนะช่วงนี้ก็ตกป่าอย่างเดียวแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนั่นเองเนาะเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ บ่อสวยนะครับผม